ไซเฟอร์บอกวิธีการดูเมทริกซ์ที่หน้าจอ เป็นเครื่องแปลภาพลักษณ์ต่างๆ เหมือนกับ database พอคุ้นเคยกับมันก็จะไม่เห็นว่าเป็นรหัสแล้ว จะเห็นแต่พวกผมบลอนด์ผมดำผมแดง ในความหมายนี้ถ้าหากใครได้เรียนเขียนโปรแกรมก็จะเข้าใจได้ง่าย การที่เราเห็นโปรแกรมในคอมพิวเตอร์หรือในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ ที่มีภาพและมีสีมีสีสันมีลูกเล่นที่สวยงาม นั่นคือภาพสมมุตินะครับ ส่วนภาพจริงก็คือจะเป็นโค้ดเป็นรหัสต่างๆ ที่มีเพียงแค่ตัวหนังสือกับตัวเลขหรือสัญลักษณ์เท่านั้น เป็นการมองมุมกลับด้านของสิ่งที่เป็นจริง ไปหาสิ่งที่เป็นสิ่งสมมุติ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่า คนที่โกนหัวในหนังเรื่องนี้คือพระ ไซเฟอร์ก็เหมือนกับพระที่บวชมานานแล้ว แต่รู้สึกเบื่อหน่ายในทางธรรม และยังยึดติดอยู่กับทางโลก ฉากนี้เขาชวนนีโอดื่มเหล้า และตัวเองก็ดื่มด้วย หมายถึงการทำผิดศีลด้วยตัวเอง และยังชักชวนให้คนอื่นทำผิดศีลด้วย ไซเฟอร์จึงบอกกับนีโอว่าทำไมเราถึงไม่เลือกกินยาเม็ดสีฟ้า ไซเฟอร์คิดว่าการทำภารกิจแบบเรื่อยเปื่อยนี้มันน่าเบื่อ ไม่มีคุณค่า และไม่มีทางจบง่ายๆ ไซเฟอร์แอบมาพบกับสายลับในเมทริกซ์และกำลังอร่อยกับการกินสเต็ก ไซเฟอร์บอกกับสายลับว่า ฉันรู้ว่าเนื้อชิ้นนี้ไม่มีตัวตน รู้ว่าเมื่อป้อนเนื้อเข้าปากเมทริกซ์จะบอกสมองฉันว่าเนื้อนี้ชุ่มฉ่ำและอร่อยมาก ไซเฟอร์กินยาเม็ดสีแดงมานานถึงเก้าปี ก็เปรียบเหมือนบวชมาเก้าปี แต่ยังไม่เข้าใจหลักธรรมและยังฝึกได้ไม่ถึงไหนเลย จึงรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกว่าตัวเองไม่น่าจะรู้ถึงความจริงเลย จึงได้เข้าร่วมกับสายลับ ก็คือถูกกิเลสครอบงำจิตใจ ไซเฟอร์ได้ร้องขอให้สายลับเอาร่างของตัวเองบรรจุเข้าไปใหม่และกลับลงไปในแมทริกซ์และไม่อยากจำอะไรเกี่ยวกับความจริง ฉันอยากรวยและเป็นคนสำคัญอย่างพวกดารา การที่จะเข้าถึงความจริงอันประเสริฐได้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีบุญบารมีจากการปฏิบัติธรรมมาก่อนหลายภพหลายชาติ ไซเฟอร์ก็เปรียบเหมือนกับพระเทวทัตแรกๆก็อยากที่จะเก่งกว่าพระพุทธเจ้า แต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็เก่งไม่เท่า จึงคิดที่จะทำลายพระพุทธพระพุทธศาสนาลงไปแทน เพื่อให้ทุกอย่างจะได้จบลง และตัวเองยืนอยู่บนชัยชนะ สมัยที่ผมเรียนอยู่มหาลัยนะครับ เพื่อนผมคนหนึ่งเคยบอกกับผมว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ กูจะไปไล่ฆ่าพวกนักวิทยาศาสตร์ ที่มันคิดสูตรคิดสมการต่างๆให้หมด เพราะมันทำให้กูต้องได้มานั่งเรียนคณิตศาสตร์แคลคูลัส ซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูเรียนไปทำไม อาหารบนยานนี้มีรสชาติเหมือนเต้าส่วน ถ้ามองดูมันก็อาจจะเหมือนน้ำมูก หรืออาจจะเป็นข้าวต้มเละๆ แต่มันคือโปรตีนเซลล์เดียว ที่รวมกรดอะมิโนสังเคราะห์กับวิตามินและเกลือแร่เอาไว้ นั่นคือสิ่งที่ร่างกายต้องการ เมาส์พูดกับนีโอว่า ก่อนที่จะกินแต่ละครั้ง สมองจะสั่งการก่อนว่าข้าวต้มรสชาติมันเป็นยังไง แต่พอกินเข้าไปจริงๆ สมองมันอาจจะคิดผิดก็ได้ หรืออาจจะคิดว่ารสชาติของข้าวต้มมันอาจจะเหมือนข้าวโอ๊ตหรือปลาทูน่า ซึ่งทำให้เราสงสัยอีกหลายเรื่องเช่น คุณคิดถึงไก่ ไก่แต่ละตัว รสชาติมันจะเป็นยังไง มันจะเหมือนกันไหม และเมาก็ได้พูดทิ้งท้ายว่า การฝืนความรู้สึกตัวเองไว้ คือการปฏิเสธสิ่งที่เราเป็นมนุษย์ มีความหมายคือ คนที่อยู่ในทางโลกจะมีความรู้สึกโลภโกรธหลง นั่นคือความเป็นมนุษย์ แต่คนที่อยู่ในทางธรรม หากละความรู้สึกโลภโกรธหลงได้ นั่นคือการได้พบความจริงอันประเสริฐ ร่างกายของคนเราจริงๆนั้น ต้องการเพียงแค่สารอาหารให้ครบห้าหมู่เท่านั้น รสชาติจึงไม่ใช่ปัจจัยหลักในการดำรงชีวิต รสชาติจะสามารถรับรู้ได้เมื่อลิ้นสัมผัสกับสิ่งที่เข้าไปในปาก จิตจะสั่งเข้ามาในสมองว่าชอบหรือไม่ชอบ อร่อยหรือไม่อร่อย นี่คือการพิจารณาอาหารของพระพุทธศาสนา